สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องสาวแคทพ่วงซิ่งนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในโรงเห็ดค่ะ มาเก็บเห็ดนะคะ เก็บไปให้แม่แล้ว เก็บแล้วดอกบาน อันนี้ก็มาเก็บดอกตูม มันก็จะมีทั้งบานทั้งตูมนะคะ จะประมาณนี้เลย ดอกสวยๆ อันนี้ก็โรงเรือนเล็กนะคะ ที่ทำไป ที่อันที่แคทเอาขี้เฟืองขี้ฝ้ายออกนะคะ เราก็เก็บใส่ตะกร้าเลย อันนี้คือแคทเอาตะกร้ามาตั้งโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ใช้บันไดตั้งนะคะ อันนี้ก็จีปรับอากาศมันได้นะคะ ฝนตก เห็ดออกทีแรกมันวูบ รอบนี้ได้บ่หลายนะคะ มันวูบเบิด อากาศไม่ได้นะคะ มันวูบ อันนี้ก็รอบแรกอยู่นะคะ ก็รอดูรอบสองว่าจะได้เยอะไหมนะคะ นี่จะประมาณนี้นะคะ แต่รอบแรก ตอนเก็บตอนแรกอะดอกใหญ่ แต่ว่าแคทจะบอกยังไง แต่ว่ามันวูบนะคะ ก็ขายบ้างส่วนหนึ่ง เอาไปช่วยงานส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ไฮหลายหลาย <laughs> บ่อยากสิบอกเรื่องไฮ รอบแรกก็มีไฮแล้วนะคะ โรงเรือนเล็ก โยน โอ้ อันนี้ก็บ่ได้ขึ้นปีนเบิ่ง ไม่ได้ปีนดูสั่นบน อันนี้เราก็ทำเห็ดอยู่นครพนมนะคะ นครพนม อันนี้เราก็ขายเป็นกิโลนะคะ แล้วก็ขายส่งร้านเขาแน่นะคะ แล้วแต่รอบ แล้วแต่รอบ แล้วแต่เขาเจ้าสั่ง ก็พอได้ค่ากับข้าวอยู่นะคะ ค่ากับข้าว ค่าเติมน้ำมัน อย่างนั้นอย่างงี้นะคะ ก็พอได้นี่ ก็พอเฮ็ดพอได้นะคะ รายได้ก็อาจจะบ่มาก เพราะว่าเฮ็ดเทื่อละโรงเรือนเนาะ ก็ถ้าไผเฮ็ดเห็ดก็จะเข้าใจนะคะ อันนี้ก็กำลังสิเฮ็ดโรงสาม แต่จักสิได้เฮ็ดยามใดนะคะ ก็มีความคิดแล้วว่าสิทำโรงที่สามกำลังจิมา แต่ก็ยังบ่ฮู้มื้อฮู้เว็นนะคะ ว่าสิได้มื้อใดโรงสาม อันนี้ก็แคทก็อยู่นครพนมนะคะ รถก็บ่ค่อยได้ไปขับ เพราะว่าฝนตก รถแล่นบ่ได้ ฝนตกทุกมื้อเอาโลด โอ้ย ข้อยก็บ่อยากสิพากย์ดอกเว้ย ตกได้ตกดีนะคะนี่ จะประมาณนี้ ความใหญ่นะคะ ก็จะสวยๆเลย ก็จะประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็เก็บเล่นๆหัวๆ ปานนั้นว่าให้เก็บในสภาพชุดนอนที่ยังไม่อาบน้ำนะคะ อันนี้ก็เก็บเป็นเวลาตอนเที่ยง แต่ถามปกติเขาเจ้าก็สิเก็บยามเช้ากับยามแลง แต่อันนี้เก็บยามเที่ยงนะคะ เพราะว่ายามเช้าบ่ได้เก็บ แม่ไม่ได้เก็บตอนเช้า อันนี้เราก็มาเก็บในสภาพชุดนอนที่ว่า กะว่าสิอาบน้ำพอดีนะคะ แคทก็เลยเข้ามาเก็บแล้วก็จะไปอาบน้ำ ที่ต้องเก็บแล้วอาบน้ำนี่ก็คือไฮมันหลายนะคะพี่น้อง ไฮมันเยอะ ข้อยสิปีนจั่งใดวะ ข้อยสิปีนเบิ่งเห็ดทางเทิงพุ้นละ ก็ข้อยเอาอันนั้นไปตั้งแล้วข้อยก็ต้องขึ้นจั่งซี้ล่ะ มันก็มีอยู่เด้ทางเทิง เอา ต้องตีลังกากลับเด้นี่ อันนี้ถ้าแม่เห็นขึ้นนี่ก็ แม่ก็จิบ่นนะคะ แต่นี่แม่ไปปาดตีนเห็ด แม่บ่นไม่ได้ <laughs> ทางเทิงก็หลายอยู่ ต้องใส่บันไดปีนขึ้น บันไดแคทก็เอามาตั้งโทรศัพท์แล้ว กะ อันนี้ไม่ได้ จะ กลับมาเป็นกล้องนี้นะคะ โอ้ย สภาพนี่นะคะ นี่ มันก็น้อยอยู่ เฮาก็ยังบ่เอานะคะ นี่มันก็สิเป็นย้อยเป็นไอ้นี่ อันนี้ก็เลาะเก็บ อันนี้ก็มันก็อยากวูบแน่อยู่ เพราะว่าอากาศมันบ่ค่อยได้ปานใด แต่ก็บ่ปานใดนะคะ มันก็บ่ส่ำตอนเก็บ 2-3 มื้อแรกนะคะ โอ้ อันนี้เหงื่อแตกสะๆ เก็บ <laughs> สภาพก็ยังบ่อาบน้ำนะคะ นี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เฮาก็ดึงเอาโลด ก็แล้วแต่คนถนัดแบบไหนนะคะ แต่สำหรับแคท แคทกะเฮ็ดได้เบิด เฮาบ่ค่อยเลือกงานพอปานใดนะคะ กะบ่มีงานรถกะทำเห็ดช่วยแม่ นี่มันก็จะอยู่นี่ อันนี้กะเริ่มรดน้ำปรับอากาศได้แล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ได้ส่ำหั้นละ บ่แล้ว ได้ส่ำนี้ อันเทิงมีแต่ดอกตูม แต่มันก็หลายอยู่
ปีนเอาหรือไหม
ปีนเอาเหรอแม่ว่าซั่น
เหยียบบันไดเลย
เหยียบบันไดไม่ได้
หันมาแม่สิพาไปตัด
เอาตัดเลย เอาไปเลย บาย เบิดแล้ว
เอาบ่ได้บ่นั่นเด้อ
เฮ้ย มันเป็นดอกไอ้นั่น มันยังบ่ตูมเลย
อันนี้ดิ เหยียบไป
อันนี้ อันนี้ เบิด เบิดแล้ว ไป
ปิดไหม
โรงเรือนนะจ๊ะ โรงเรือน โรงเรือนเห็ด ปิดประตู เราก็ต้องปิดนะคะ ออกมาจากโรงเห็ดแล้วเราก็ต้องปิด เรียบร้อยแล้ว ในสภาพชุดนอน คนตัดก็ให้ เดี๋ยวไปเบิ่งกล้องหลัง มาแล้ว เห็ด ป๊าด ไฮเต็มโทรศัพท์ล่าสุด ไผเฮ็ดเห็ดอันนี้เดี๋ยวก็เข้าใจเรื่องไฮ ไฮเห็ดนะคะ บ่แม่นไฮไก่ <laughs> อันนี้ปาด เขาเอิ้นว่าซ่อมตีนเห็ด <laughs> เบิ่งไห้ แต่ยิ้มยะยิ้มยะอยู่เต็มโทรศัพท์อยู่ ขนาดรอบแรกไห้ยังหลาย รอบสองสิส่ำใด คนปาด ไปแล้ว